เข้าไปนั่งพักข้างในก่อนก็ได้จ้า
คำว่า U เท่ากับ U แบบภาษาอังกฤษนะคะ มันตรงมากๆเนาะคือ undetectable ก็คือตรวจไม่เจอ viral load ในเลือดนะคะ มันก็เท่ากับ untransmittable ก็คือก็ถ่ายทอดเชื้อให้ใครไม่ได้ ในเชิงของสาธารณะถ้าเราอยากที่จะให้ การสื่อสารนี้เป็นไปเพื่อความเข้าใจ ชีวิตการใช้ชีวิตของผู้ติดเชื้อในยุคปัจจุบัน เราก็คงต้องพูดให้ชัดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะว่ากินยาดีแล้วก็กดเชื้อ HIV ได้ ก็เท่ากับไม่ส่งต่อเชื้อให้ใคร
ของพึ่งเองก็คือว่าบ้านๆเลยไม่ต้องมีอะไรมากมาย U เท่ากับ U ก็คือตรวจไม่พบเท่ากับไม่แพร่ถ้าสามารถพูดได้ในครั้งแรกเราพูดเลยเพราะว่าหนึ่งก็เป็นการเหมือนว่าชวนให้เขา รู้ว่าถ้าเราเป็นผล positive แล้วเราเข้าสู่กระบวนการรักษาคือการทานยาต่อเนื่อง เราจะมี ข้อดีของการทานยายังไง U เท่ากับ U เป็นส่วนหนึ่งที่สมาคมฟ้าสีรุ้งของเราเนี่ยใช้ในการบอกเคส
กินยาตรงเวลาทุกวัน ไม่ลืมไม่ขาดป้องกันนะ ถ้ากินยาทุกวันเนี่ยสามารถกดเชื้อได้ แล้วก็ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่น
ทางเราเนี่ยก็ได้พยายามสื่อสารมานานพอสมควรแล้วจากข้อมูลทางวิชาการที่มากขึ้นนะครับเราก็พบว่าการที่ให้ข้อมูลกับคนไข้แบบตรงไปตรงมาเนี่ยทำให้คนไข้เขา แล้วก็ครอบครัวเขานะอย่างเช่นคู่เขาเนี่ยมีสิทธิ์ได้เลือก
พี่ปุ๊กบอกเขาว่า ตอนนี้นะถ้าเรากินยาแล้วเรากดไวรัสได้จนตรวจไม่เจอเนี่ยเท่ากับว่าไม่พบเชื้อนะคะไม่พบเชื้อเท่ากับไม่แพร่เชื้อนะคะกรณีที่ไม่แพร่เชื้อก็คือถ้าเกิดว่าหนูมีเพศสัมพันธ์กับแฟนกับคู่โดยที่ไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยก็ไม่ส่งต่อเชื้อให้คู่
สำคัญและสำคัญมากเพราะหนึ่งคือความสบายใจของคนไข้และก็หลุดจากการตีตาตัวเองไปได้บ้างในบางข้อที่มันฝังอยู่ในใจของเขาเหมือนกันนะคะ
พอเขาได้ข้อมูลอ่ะ ดีขึ้นเกือบทุกรายทุกรายค่ะ บางคนก็อาจจะใช้เวลาสักหน่อยก็จะไลน์ตอบกลับมา ผมกินยาแล้วผมรู้สึกดีขึ้น เราก็มั่นใจว่า U เท่ากับ U เนี่ยมันใช้ได้ผลแน่นอน คือบางคนกินยาไปแล้วเขาไม่เจอเชื้อเนี่ยเขาก็มีกำลังใจในการที่จะกินยาต่อเนื่อง พอเขาไปมีคู่อะไรเนี่ยบางคนนะคะก็สามารถที่จะบอกคู่เขาได้
ยาแล้วก็ ของพี่นัทอะค่ะไม่ได้มอง U เท่ากับ U อะแค่เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ แล้วจะไม่แพร่เชื้อ แต่พี่นัทมองว่า U เท่ากับ U เนี่ยมันอยู่ในช่วงของทุกวัย อย่างเช่น ถ้าเป็นผู้สูงอายุ ถ้าลูกเขารู้ว่า U เท่ากับ U ลูกของเขาก็จะปลดล็อกว่าไม่ต้องกังวลว่าจะได้รับเชื้อจากคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าจะต้องมาห่วงคุณพ่อคุณแม่ว่าจะมาแพร่เชื้อให้เขาหรือว่ากับลูกกับหลานของเขาที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาก็จะมีความสุขในการอยู่ร่วมกับครอบครัวเขา
U เท่ากับ U เนี่ยควรรณรงค์แล้วก็ควรทำให้ไปถึง U แรกหรือ undetectable เนี่ยแล้วส่งผลไป U ที่ 2 แน่นอนก็คือ untransmittable ประเทศไทยติดเชื้อน้อยลงเลยครับถ้าเราดัน U แรกให้ผ่าน อันนี้มีข้อพิสูจน์แล้วต่างชาติก็เป็นเช่นนั้นแล้ว
หลังจากกินยาโดยต่อเนื่องมาโดยตลอดวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มันขึ้นว่า undetect ณเวลานั้นเราก็ดีใจเนาะ <laughs> ดีใจว่า โหมันตรวจไม่เจอแล้วเนาะเราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้กับเราคนเดียวเราอยากให้ถ้าใครที่เขามีความรู้สึกดีขึ้นเนี่ยเราก็อยาก เราผ่านตรงนั้นไงเรารู้ว่าเราต้องการกำลังใจนะเราต้องการรู้ว่าเราถ้ามันดีแล้วเราจะได้ทำต่อเราจะได้ keep going อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็นั่นเป็นความรู้สึกแรกที่เรามีความรู้สึกว่า มันคืออะไรแล้วเราควรจะได้ข้อมูลว่ามันคืออะไรแล้วมีผลอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เรื่อง U เท่ากับ U มันสำคัญมากนะคะ อย่างหนูรู้อ่ะหนูก็ดีใจนะคะ คือภูมิใจมากที่ตัวเองเป็น U เท่ากับ U แล้ว คือเอาง่าย ๆว่าคนที่เป็นโรคเนี้ย ก็อยากจะรู้คำนี้จากปากหมอทุกคนแหละค่ะอย่างแต่ก่อนอ่ะ มันทำอะไรหลายๆอย่างเราก็กังวลเราไอ้นู่นก็ไม่กล้านี่ก็ไม่กล้ากับคนอื่น หรือแม้กระทั่งลูกหรือคนรอบข้าง เพราะเรากลัวเขาติด แต่ตอนนี้คือ มันปล่อยมันโล่งคือแบบ เราจะกินอะไรกับใครก็ได้ เราไม่ต้องมากลัวเขาติดอยู่กับแฟน คือเรามีอะไรกันอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องกลัวเขาติด ก็คุณหมอก็บอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งไปแบบเหมือนแฟนมาบอกว่าเราติดนะ คือไม่ได้ติดจากเราแล้ว หมอบอกว่าเราพูดได้เต็มปากไปเลยว่า เธอไม่ได้ติดจากฉันแล้ว มันก็เลยทำให้เราแบบ สบายใจ
ผมว่ามันดีขึ้นมากเลยครับ ถ้ารู้เรื่องนี้ต้องนานแล้วมันจะสบายใจมากกว่านี้เยอะเลยครับ
อันนี้ผมก็รู้สึกได้ว่าสีหน้าเขาก็จะอิ่มเอมมากขึ้นนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่านะฮะแต่ว่าพอเราคุยกันเรื่องเขาบอกว่าเขาก็ขอบคุณนะที่ดูแลเขามาทำให้เขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจในการกินยาต่อไปสิ่งที่เราได้สัมผัสก็คือว่าเขามีกำลังใจนะเขามีกำลังใจในการอยู่ต่อไปกินยาต่อไปมีกำลังใจมา ทำงานต่อไปนะมีกำลังใจในการดูแลครอบครัวต่อไป
คำว่า U เท่ากับ U เนาะมันก็คือการใช้คำพูดนี้ มาใช้ในการบอกต่อให้กับผู้รับบริการเลยว่าคุณคือผู้ที่รักษาแล้ว กดไวรัสได้ ตรวจไวรัสไม่เจอคุณก็ไม่แพร่เชื้อ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะไปบอก ให้ทุกๆคนมีความตั้งใจที่จะไปต่อในมุมของกล้าเข้าไปตรวจมีกำลังใจที่จะรักษาไปต่อในมุมของไม่มาตีตาตัวเองว่าเราคือผู้ติดเชื้อนะคะอยากให้เอาชิ้นนี้ซึ่งเป็นเหมือนเป็นโมเดลอันนึงนี่แหละที่จะมาใช้ในการให้บริการผู้รับบริการในอนาคตไปเรื่อยๆแล้วเราน่าจะเชิญชวนให้คนกล้าที่จะเข้าถึงการตรวจแล้วก็ได้รับการรักษาเร็วขึ้นพอได้รับการรักษาปุ๊บตัวเขาเองก็ไม่ไปส่งต่อเชื้อให้ใครก็จะทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดน้อยลงโดยอัตโนมัติเลย